รายการใครคะ
ขอรีวิวขอรีวิวได้ไหม
ก็ได้ก็ได้
เอ็น ซี ที ด้วย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับรายการ BELLEinsmile Story นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็มีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ ชื่อใครคะ
ชื่อว่าชูใจค่ะ
วันนี้เขาจะรับ้บทเป็นผู้ช่วยนะคะ
เย
มาช่วยอะไรคะวันนี้
มาช่วยแกะของที่แม่สั่งมาจากเกาหลีแล้วก็จีนนะคะ
เกาหลีเลยนะ <laughs> เกาหลีไหมล่ะ
หนูก็พูดเกาหลีนะคะ
เกรงกันเอง อ่าวันนี้นะคะก็จะมาเป็นการรีวิวการซื้อเสื้อมาจากเกาหลีและจีนนะคะ
ใช่ค่ะ
คือเบลอะส่วนใหญ่เป็นคนชอบช้อปปิ้ง ก็คือ
ใช่
ชอบช็อปแบบ
บอกเลยว่าแม่ชอบซื้อของจากเกาหลีมาก
ใช่ค่ะ บัมด้วยเสื้อด้วย
ใช่ซื้อซื้อบั้ม เอ็น ซี ที ด้วย แม่จะอายทำไมแม่ก็บอกไปเลย บอกไปเลย
คือเอาจริงๆ เอาใจมาเหมือนเอามาขายตัวเองยังไงก็ไม่รู้
ขายตัวเอง
วันนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวนะคะว่าเขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์การสั่งเสื้อจากเกาหลีและจีนนะคะว่าตรงปกไหมเป็นยังไง
ใช่ มันจะตรงปกจริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนั้น
อ่าใช่แล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มที่ชุดชุดนี้แล้วกันค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นของที่เบลสั่งมาจากจีนนะคะ
จีนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพกันนะคะ มันก็ดีนะคะ คุณภาพมันก็
จ้ะ
จะคุณภาพมัน
สรุปใครรีวิวงงมากสรุปรายการใครคะ
เออขอรีวิวขอรีวิวขอรีวิวได้ไหม
ก็ได้ก็ได้อ่าอันนี้ก็สั่งมาจากจีนนะคะ
นะคะ มันก็จีนนะคะ แล้วก็มันไหมพรมมันดีค่ะ
อ่า
เย็บมาดีนะคะ แล้วก็เป็นลายดอกไม้ที่สีสันสดใสค่ะ
ก็ถือว่าตรงปกนะคะตัวนี้
ต้องฝึกค่ะ ดีค่ะ
ค่ะ
ซื้อด้วยนะคะ
ตัวนี้ซื้อสองร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิด
ซื้อ ก็ไม่ได้แพงมากนะ
รู้ได้ไงว่าไม่แพงอ่ะต่อไปนะคะก็เป็นตัวนี้ที่เบลเคยใส่แล้วมีคนถามเยอะมาก
ใช่
ว่าแบบซื้อจากไหนคะซื้อจากไหนคะตัวนี้ซื้อจากจีนนะคะตัวนี้ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
ใช่ค่ะ
แต่ก็คือคุณภาพดีมากตรงปกเพราะว่าการจะซื้อของจากจีนนะคะส่วนใหญ่อะเบลจะดูที่คอมเมนต์และแบบมีคนมารีวิวว่าแบบมันตรงปกหรือเปล่าอันนั้นเราถึงจะเลือกซื้อ
ดีค่ะ สำหรับหนูนะ สำหรับหนูถ้าถ้าจะซื้อของจริงๆสำหรับหนูเราต้องดูคุณภาพจริงๆว่ามันดีหรือเปล่า
แล้วเราจะเห็นคุณภาพได้ยังไงอะ
ก็ถามเข้าไป
ถามไม่ได้เป็นภาษาจีนถามได้ยังไงอะ
อืมเออเออเออก็ถ้า
เอาเอาตอบตอบไม่ได้
ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนไทยไง
อ่ะอ่ะโอเคโอเคก็ได้
เราเรามาดูคุณภาพของของเสื้อกันนะคะ มันก็จะเป็นเหมือน
ผ้าดีไหมคะผ้าดีไหม
มันเป็นผ้าที่ดีนะคะ นุ่มๆ แต่อันนี้มันจะนุ่มกว่าที่อันนี้มันจะนุ่มกว่า
อ่าอ่า
วันนี้มันไม่ได้ใช่ มันคือไหมพรมนั่นแหละ แต่เขาจะเย็บมาดีกว่าค่ะ มันจะแบบ มันจะคุณภาพมันจะดีกว่า
จ้ะ
เพราะว่ามันจะแข็ง
สรุปรายการใครคะเนี่ยโยนกิฟไปแล้ว
มันจะมันมันมันจะเป็นเสื้อที่แบบผ้ามันก็จะดีกว่าอันนี้
อ่า
เพราะอันนี้มันจะบาง
อ่าอันนี้ก็จะคือใส่สบาย
ใส่สบายอะค่ะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ
อ่ะ อ่ะขอขอไปตัวอื่นแล้วนะคะ
ขอใช้ให้นะ
อ้าวโดนแย่งไปอีกละ อันนี้นะคะก็จะเป็นไหมพรมเรียกว่าตรงปกไม่จกตา แต่แบบถ้าใส่เมืองไทยก็จะร้อนนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างหนา แต่อาจจะใส่ฤดูหนาวที่จะเกิดขึ้นเมืองไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ มาดูคุณภาพกันนะคะ
ค่ะ
มันก็จะหนากว่าตัวนี้นิดนึงนะคะ มันจะหนากว่า
ค่ะ
แล้วก็เป็นลายดอกไม้สีม่วงนะคะ มันแบบอุ่นใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ใช้ได้เลยสามารถใส่สำหรับตอนที่คนจะไปแบบพวกอังกฤษหรือเกาหลีที่มันตอนจะมันจะกำลังหนาวๆนะคะ สามารถใส่ใส่ได้เลยเวลาจะไปต่างประเทศนะคะ
โอเคค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็
ไม่ได้ใส่ไปต่างประเทศไม่ได้เลยอันนี้
ก็ถือว่าเป็นใส่กับส่วนใหญ่คือเบลซื้อมาใส่กับเสื้อยืด เสื้อยืดขาวข้างในอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ มันจะเป็น
เป็น
เดี๋ยวมาดูคุณภาพกันต่อนะคะ
อ่ะจ้ะ คนใครรีวิวเนี่ย
มันก็จะเป็นไหมพรมที่มันจะเป็นเหมือนแบบอันนี้ แต่มันอันนี้มันจะบางกว่าค่ะ
ค่ะ
มันคือบางนะ
ใส่กับเมืองไทยได้ไหมคะ
มันบางเท่าอันนี้ค่ะ มันแบบแต่มันหนากว่านิดนิดนึง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อ่ะ
แต่ใส่ใส่ในเมืองไทยก็ได้นะคะ เพราะว่าก็ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
นะคะ ไม่ได้ นี้ใส่ใส่ใส่ในเมืองไทยก็ใส่แบบถ่ายรูปก็พอค่ะอย่าใส่ออกไปนอกบ้านค่ะ
ก็คือใส่อยู่ ใส่อยู่ในบ้านก็พอถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ นี่ก็จะมารีวิวนะคะว่าเวลาสั่งจากเถาเป่าอ่ะสั่งยังไง ก็
ใช่ค่ะ
คือเราก็ต้องไปโหลด คือแอปตัวนี้นะคะ สีส้มตัวนี้
แล้วก็กดเข้าไปนะคะ
ใช่ แล้วก็ดูนะคะว่าเราจะซื้อเสื้อแบบไหนที่เราต้องการ
แล้ว ซื้อเสื้อที่แบบเราต้องการเหมือนอะไรพวกนี้
ใช่จ้ะ
ใช่เหมือนอะไรพวกนี้ที่เราดูกันไปเมื่อกี้นะคะ
เราก็จะดูนะคะ คือว่าแบบตัวไหน เหมาะกับเรา ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าสั่งของจากจีนนะคะ เบลก็จะรอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันค่ะ ถ้าสั่งแบบนี้ค่าส่งไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเขาจะนับเป็นกิโล
ไม่แพง กิโลเหมือนนับผลไม้เลย <laughs> ต่อไปคือของเกาหลีนะคะ เริ่มแรกด้วยชุดนี้เลยค่ะ เป็นชุดเดซี่นะคะ
คือ คือตัวนี้เป็นตัวที่น่ารักมาก
ไหนขอหนูรีวิว <laughs> ตัวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่ะ
แม่สั่งจาก อี
อันนี้คือสั่งจากเกาหลีมานะคะ
เกาหลีใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่อะจากเกาหลีอะเบลจะซื้อตามศิลปินเป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ต่อไปคือชุดนี้นะคะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นเสื้อยืดนะคะ
อันนี้ก็พอๆเลยค่ะ ไหมพรมก็พอๆนะคะ พอๆแต่อันเนี้ย
ใช่ คือ ขอพูดบ้างได้ไหมคะ คือส่วนใหญ่นะคะ จากเกาหลีอะเบลจะสั่งพรีจากเขาเรียกว่ามีทวิตเตอร์หนึ่งที่เบลจะชอบสั่งของบ่อยมากจากเกาหลี คือก็เสื้อผ้าส่วนใหญ่แล้วก็บั้มด้วย แล้วก็อื่นๆกระเป๋าด้วย ก็จะรอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ ส่วนใหญ่
ต่อไปคือชุดนี้นะคะ
<laughs> อะไรอะไร
ขอเล่าเรื่องตลกก่อนได้ไหมอะคะ
ทำไม ทำไม
คือแม่เขาใส่ไซส์ L ใช่ไหมคะ
ไซส์ L อะไร แม่ใส่บางชุดเป็นไซส์ L เฉยๆ
ใช่ แม่ใส่ใช้บาง
ใช่
ใช่ค่ะ แม่ใส่ประมาณนั้นนะคะ แต่ส่วนหนูใส่ไซส์ S แล้วชุดนี้มันคือไซส์ S นะคะ
คือไม่มันเป็นเสื้อ crop
แต่คือหนูอยากได้ มันเป็นรูปน้องแมวนะคะ สีชมพูน่ารักมาก
คือจริงๆอะไม่รู้ไม่รู้จะมีโอกาสใส่เมื่อไหร่เพราะยังไม่ผอม ตัวนี้นะคะส่วน
อ่ะอันนี้ให้หนู
ส่วนใหญ่ที่เราซื้อจากเกาหลีที่เป็นเสื้อยืดอะเพราะว่าจะเป็นแบบยูนิ่เซ็กดูแบบ
ใช
คือจริงๆ คือซื้อตามศิลปินอีกนั่นแหละค่ะ
มันก็เขียนเป็นแบบคำนี้เขียนคำว่า cat และอันนี้เขียนว่าโคโค่ป่ะแม่
จ้ะ โอ้ยอันนี้นะคะก็จะซื้อตามน้องน้องแจมิน อันนี้นะคะส่วนใหญ่เราซื้อคุณภาพก็จะถือว่าดีนะคะ
ดี
ส่วนใหญ่ราคาก็จะอยู่ที่อยู่ที่แปดร้อยถึงสองพัน อันนี้คือรวมรวมค่าส่งรวมทุกอย่างแล้ว ก็จะอยู่ราคาประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
แล้วก็น้องหมีตัวนี้
คอลเลกชันที่เขาทำกับไมมีนะคะ ตัวนี้
ใช่หนูชอบ My Melody แล้วก็หนูชอบอันนี้ค่ะสำหรับเกาหลี ชอบสามตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือซื้อตามเวนดี้นะคะน่ารักมาก
อันนี้น่ารักมาก
นี่ อันนี้ก็จะเป็นลายน้องหมีที่ตามเวนดี้
อันนี้ขอจับก่อน อันนี้คุณภาพเสื้อกันหนาดีนะคะ
จำไม่ผิดก็น่าจะพันต้นๆถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ใส่อยู่บ้านได้ค่ะ อันนี้ใส่อยู่บ้านได้เลย
ถือว่าน่ารัก คือส่วนใหญ่เบลชอบซื้อเสื้อยืด
แม่ชอบใส่เสื้อยืดแมทแมทกับอะไรนะคะ
แล้วมาใส่แมท
ขนาดชุดนอนแม่ยังแมทเลย
อืมสำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่อยากลองสั่งนะคะเบลก็จะมีทริคแนะนำนะคะ ก็คือดูร้านดูความน่าเชื่อถือของร้านให้ดีๆนะคะ อย่างทรีเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูร้านว่าแบบรีวิวดีไหมส่วนใหญ่แบบมีรีวิวหรือเปล่า เพราะว่าบางทีก็อาจจะโดนโกงกันได้ อันนี้
จริงๆอันนี้เรื่องสำคัญจริงๆนะ
ที่ concern ใช่ค่ะ คือส่วนใหญ่ก็ดูดูความน่าเชื่อถือของร้าน แล้วก็จีนส่วนใหญ่ก็คือให้ดูตรงคอมเมนต์ว่าแบบตรงปกหรือเปล่า
จริง
อันนี้สำคัญ เพราะว่าส่วนใหญ่เบลซื้อเบลจะดูคอมเมนต์ เวลาดูร้านน่ะ มันจะมีเพชรอยู่ เขาจะได้เพชรแบบ เขาจะมีเพชรนะ ถ้าเพชรเยอะอะก็แสดงว่าเออร้านนี้น่าเชื่อถือ
คือมันต้องระวังโดนหลอกจริงๆ มันคือมันสำคัญเรื่อง มันสำคัญมากเลยเรื่องนี้มันคือแบบต้องระวังกันไว้ให้ดีนะคะ
ใช่เราก็ต้องดูร้านที่น่าเชื่อถือนะคะสำหรับใครที่อยากไปสั่งตามหรือว่ามีอะไรที่แนะนำเบลก็สามารถบอกได้เลยนะคะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะร้านที่เบลสั่งอ่ะเบลก็จะมีอยู่สองร้านอีกแล้วมีสองร้านแต่กี้บอกร้านเดียว ก็จะมีสั่งบั้มกับสั่งกระเป๋าสั่งอะไรก
สั่ง บั้มเนี่ยเยอะสุด
็คือสั่งพีจากร้านนี้เหมือนกันค่ะเหมือนเขารับหิ้วทุกอย่างอ่าถ้าใครสงสัยอะไรนะคะ หรือมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่อง BELLEinsmile's Story ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากช่อง CHUJAI FAMILY ด้วยนะคะ ก็คือช่องเดียวกันนั่นแหละค่ะ ก็คือเดี๋ยวนี้ก็ทำรายการเพิ่มมาอีกรายการหนึ่งนะคะฝากด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย